ทองดำ ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ถุงทอง ข้าวหอม ข้าวจี่ ข้าวตัง ข้าวปุ้น ข้าวสวย เชอรี่ สาวอ้อน ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง นู่นข้าวเจ้า หันหลังให้ไม่ยอมกินนู่น กินยาก นู่นอาหารในถ้วยนั่นนะ ถ้วยสีฟ้านะไม่ยอมกิน ไม่ต้องรีบกินข้าวฟ่าง มองหน้าทำไมล่ะฟาง ไอ้หน้าตัวเอ็ม ทองดำ ใครอิ่ม ใครอิ่ม โอ้ สาวอ้อนอิ่มแล้ว สาวอ้อน นี่นะสาวอ้อน ข้าวปุ้นอิ่มแล้วเหรอ ข้าวเหนียวอิ่มแล้วเหรอลูก นู่นนู่น ไก่ ไก่รอเข้ามากิน นู่นนู่น เอาละ จะแหกประตูเข้ามาแล้ว ป้าตัง ไปไหนตัง ป้าตังไปแล้ว ป้าตัง ป้าตังไปแล้ว ป้าตัง นู่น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  ไปแล้วป้าตัง
ยังไม่ตื่น
โอ้โห มันยังไม่เสร็จแม่ใหญ่
จะออกไปไหนล่ะข้าวเจ้า หืม ออกไปไหน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า